สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องฟองทิพย์เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฟองจะเข้าไปในเมืองนะคะ จะไปในเวง เอ่อจะไปขอพรคุณตานะคะ เอ่อไม่ว่าจะสงกรานต์หรือว่าเข้าพรรษาออกพรรษาจะไปปีละสามครั้งนะคะ จะไปทุกทุกครั้งเลยค่ะ ถ้าถ้าเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาแบบนี้ก็จะไปขอพรคารวะคุณตานะคะ แล้วก็มีพี่ๆ FC จากไทยคนหนึ่งค่ะ พี่พี่ FC ใจดีนะคะฝากเงินโอนเงินมาให้น้องพอง สองพัน บาทนะคะ อีกพันหนึ่งก็ให้น้องพองเก็บไว้ซื้อกล้อง GoPro เก้านะคะ อยากได้กล้อง GoPro เก้า <laughs> ที่น้องพองบอกค่ะ แล้วก็อีก หนึ่งพัน ก็จะให้ไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องคำพองค่ะ เออเดี๋ยวจะไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่รู้ว่าน้องคำพองตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์จะเป็นยังไงบ้างเราไปซื้อเค้กที่เวียงกันก่อนค่ะ ไปดูที่เวียงกันเลยค่ะ ในตอนนี้เรากำลังออกมาแล้วนะคะ ออกจากบ้านตามา เราจะไปสั่งเค้กกันค่ะ จะไปสั่งซื้อเค้กนะคะ
วันออกไปบ้านเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวที่นั่งที่บอก
นี่มันใส่ไปที่เราตอนนี้เราก็มาถึงหอเจ้าฟ้านะคะหอเจ้าฟ้าที่เชียงตุงนะคะ นี่ค่ะนี่คือหอเจ้าฟ้า เอ่อแล้วก็ไปเรื่อยๆก็จะไปที่อะไรอะวัดพระเจ้าหลวงนะคะร้านเค้กอะตรงนี้ก็มีอะเออสงสัยไปเลี้ยวเตียนแบบมาเนื้อนี่นี่ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเค้กแล้วนะคะ ถึงร้านเค้กกันแล้ว ใช่มีเยอะแยะเลย เค้กเค้กเค้กนี่เอ่ออันนี้ก็ไม่รู้ อันอันอันนี้เดิมว่า
အဲ့ရှစ်ထောင်ချ
ที่เขาที่เดียวหรอเอาไปตัว
အကောလုံးတော့
เอาของเราเขาอันนี้มา
အထက်ကကျတော့တောင်းရှစ်ထောင်ပဲပေးရကျတော့တောင်းငါးထောင်
น้องก็ทำ เอาพอมาไม่เอา
တောင်းငါးထောင်တောင်းငါးထောင်ပေးရတဲ့တောင်းငါး
ต่อราคาอยู่ครับ
พอมา
အပွားရှစ်ထောင်
กำลังต่อราคาอยู่
โอเค
<laughs> ถือก่อน
เอาไหนอ่ะอันเนื้อนี่แปดเฮว่าคนมีหามือหาว่าอันสองก่อนตั้งในก็มือหาว่าอันสองก่อนตั้งนอกมีแปดเฮว่า
เอาอันเกิดเลี้ยงไป
เอาแปดเฮก็หลายเนาะ ไม่แปลงมาเนี่ยหาเฮมาเนี่ย เดี๋ยวสีเฮงอะไร
กินไม่หมดมั้ง
ฮะ
กินไม่หมดนะ
สีเฮงเนี่ย
เอาเสียงไปอะ
ฮะอันนี้ก็หลายเนาะ หน่อยอ่ะ ถือเอาไหนวะ ปิดปิดกำแรง
นะครับ
นี่ เราก็สีนี้นะคะเอาสีนี้สีชมพู น่ากินดีค่ะ น่ารักดี
สาวขายเค้กก็สวยครับ
ไม่เอาเรา จะปักว่า แปลงที่ผม มันคือมีกว่า เป็นร้อยนึงเลย ไป อืม ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วเราไปกันเลยค่ะน้องเขารออยู่ที่บ้านอยู่ยังไม่บอกนะคะ
ไปกันนี่ไง
นี่ก็จะเป็นวัดพระเจ้าหลงนะคะถ้าคนไทยมาที่แรกเขาจะมาเที่ยวที่วัดนี้แล้วก็ไป วัดโหคงค่ะใกล้ๆกันนี่เองค่ะนี่วัดโหคงก็เป็นอันนี้นะคะแล้วก็จะไปเที่ยวรอบๆหนองตุงเนาะแล้วก็ไปทานข้าวหรือว่าอะไร แล้วก็จะไปที่ต้นไม้ เมืองนะคะใหญ่
พาเขาไปเอาน้องตุ้ง
ที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวไปเราไปดูที่ รอบๆหนองตุงกันนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน ไป ไปเที่ยวไปชมบรรยากาศหนองตุงกันนะคะ นี่ก็จะคือวัดพระแก้วนะคะ วัดพระแก้ว แล้วก็ นี่โรงแรมอะไรเขาก็ปิดกันหมดนะคะช่วงนี้เขาไม่เปิด ช่วงโควิดก็ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีอะไรเขาห้ามเข้าเมืองหมดเนาะ เอ่อ โรงแรมวิเชนโรงแรมเชียงตุงนะคะ บางที่มันก็จะเปิดอยู่ค่ะบาง บางโรงแรมนะคะ นี่ นี่ นี่พาชี้นิ้วนะคะ เออถ้าเรามาถึงตอนเย็นหรือแบบนี้เนาะ เออเรามากับโทอะไรแบบนี้ก็จะไปพาชี้นิ้วไม่งั้นก็ไปพาตามในเมือง อะไรแบบนี้แหละตอนนี้หนองตุงเขาก็กำลังซ่อมแซงหรือว่า เออนี่ซ่อมแซงกันอยู่ทำถนนใหม่กันนะคะ หนองตุงน้ำหนองตุงค่ะ
อืม
นี่ กับบรรยากาศ
ลงไปถ่ายเลย
พาชี้นิ้วก็อยู่ตรงนั้นนะคะ เขายังทำไม่เสร็จกันเลยค่ะ เออ
ลงไปถ่ายรอบๆให้กับพวกอ่า
นี่ค่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะคะหนองตุงตอนนี้เขากำลังปรับปรุงหรือว่าซ่อมแซมถนนเออจะมานั่งกินตอนกลางคืนแบบนี้ก็เขาก็ไม่เปิดร้านเนาะช่วงโควิดเขาให้ปิดหมดค่ะแล้วก็ เขาเปิดทำร้านใหม่หรือว่าซ่อมแซมเอ่อริมริมฝั่งหนองตุงเนาะแล้วก็ถนนด้วย เออไม่มีอะไร เอ่อที่เราเห็นพาชี้นิ้วนะคะตรงนั้นก็วันหลังน้องพงจะพาไปดูนะคะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ต้นยางใหญ่นะคะใหญ่ที่สุดในโลกคนนี่โอ้โหสิบเอ็ดสิบสองคนถึงจะ เจออะไรจะรอบ <laughs> นี่ก็เดี๋ยวเราไปสไปน้องคำพองดีกว่าค่ะ ถึงบ้านละถึงบ้านละ <laughs> อยู่ไหนนะคะเดี๋ยวไปดูอยู่ไหนไม่รู้ นี่ได้มาแล้ว เราไปเซอร์ไพรส์กันเลยค่ะ
ตามไปดูกันเลย นี่
นี่มีของอะไรจะมาให้ อะไร เค้กเค้กเค้ก ดูดูเอาเกะดูเลย เกะดูเลยเกะดูเลยว่าชอบไหม ว้าวสวยมากๆ
โอ้ดีใจเลย
ใช่ดีใจยังไม่ถูกค่ะ เกะเกะเกะ
รู้ไหมใครซื้อมาให้
ใช่รู้ไหมใครซื้อมาให้ ไม่รู้
ไม่รู้
พี่ซื้อมา
เอฟ ซี เขาซื้อมาพาให้ซื้อมาให้
เออพี่ เอฟ ซี เขาซื้อมาฝาก ซื้อมาให้น้องสาว โอเคไม่ได้นะ เจ๊สิ ยากเสียเย็น
แสงฝั่งนี้เยอะกัน
ว้าว สวยมาก
ว้าวเค้ก
ว้าวเค้ก
ว้าว
สวยมาก
ดูฝั่งนู้นสิ
ๆชอบไหมชอบไหม
ชอบ
เอา
อะไร
ถ่ายเลย
แปลชานมาเร็ว เออชานมาตัดตัดเค้กกินก่อนเนาะว้าวน่ารักมาก นี่ นี่ โอ้โหเดี๋ยวต้องชิมดูกับน้องสาวแล้ว ว่าเนื้อมันจะนุ่มไหมเค้กเชียงตุงมันจะเหมือนเค้กเมืองไทยหรือเปล่าเนาะ ปาดเลยปาดเลยเริ่มปาดเค้ก <laughs> นี่ ว้าว
แล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> วันเกิดยังไม่ถึงนะเนี่ยแต่ฉลองก่อนวันเกิดละ <laughs> ว่ามีคนซื้อเค้กให้ ดีใจเลย <laughs> ยิ้มจน พัน แข็งเลย <laughs> นี่
อ้าว
โอ้ ลองชิมดู ว่าอร่อยไหม
ชิมดูนะ
เนื้อมันแน่นมันแน่นมันนุ่มไหม ชิมดูเลย โอ้หวานเหรอ
หวาน
อืมแปลกมันมันเนอะนนนนอยู่ปะ นนอยู่เว้ย
นวล
อืม อืม โอ้หวานวะอร่อยวะ หวานหวานหวานอร่อยวะ
หวาน
เขาก็ชิมได้มั้ยเนี่ย
อยากชิมดู
ถ้าเราก็ชิมดู
<laughs> ตัดให้พี่เขาเลย
มาปาดให้
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
สตอไงเอ้ยไม่ใช่สตอเป็น
นมๆนะ ไม่อยากกินสตรอเบอรี่
อันทั้งออกเซอรี่
เชอรี่อ่ะ ไม่อยากกินเนี่ย
ลอง <laughs> เชอรี่ลอง
โอ้ย แย่งกินของเหลง
ไม่ใช่อันนี้ อ่าสวยงาม เอา
อืม
กินสิกินสิกิน
เหมือนกินไม่อร่อยเลยอ่ะ กินก็ <laughs> กินคำใหญ่ๆไปเลย จับเอามือจับกินเลยเนี่ย กินไปกินไป กินก่อนล้างวันเกิดกินกินคำใหญ่ๆเลย <laughs> อืม หวานเนาะ ขอบคุณนะ
คุณ
อืม
ร้อนเสีย ขอบคุณค่ะที่ซื้อเค้กให้น้องคำพองนะคะ อร่อยมากค่ะ เอ้า
อืมใช่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุน เอ่อน้อง น้องกับพองทิพย์นะคะ <laughs> ที่ช่วยสนับสนุนน้องเนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะเผื่อว่าจะมีอีกเนาะ <laughs> แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องฟองทิพย์เชียงตุงอีกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องฟองนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ